ของก็นานมาให้ลูกค้า ลูกค้าก็ให้ เป็นร้านกาแฟหรือขายของอะไรก็ช่างหนึ่งกระสอบ ขอขนาดภายในหกสิบกับสี่สิบลิตรปื๊ดลูกค้าของหมดอย่างไวแล้วก็เหลือแต่สีแดงแล้วนะเดี๋ยวแอดมินจะวัดขนาดให้เด้ออันนี้หกสิบเนาะหกสิบลิตรแล้วก็สี่สิบลิตรอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ ปึ๊บสี่สิบลิตรนะเดี๋ยวเรามาวัดขนาดให้เพื่อนๆดีกว่า ขนาดหกสิบกับสี่สิบลิตรอันนี้ภายนอกประมาณนี้นะทุกคนแต่ส่วนเรื่องภายในใช่ไหมเดี๋ยวแอดมินวัดให้เด้อเริ่มจากหกสิบ เริ่มจากสี่สิบลิตรก่อนนะทุกคนนี่สี่สิบลิตร สี่สิบลิตรเนี่ยก็คือน้องอ่ะจะใส่น้ำแข็งได้หนึ่งกระสอบพอดีเลยพอดิบพอดีนะแต่ไม่สามารถใส่แบบเครื่องดื่มอะไรเข้าไปอีกได้แล้วนะมันจะแบบแน่นพอดี เอ่อขนาด ขนาดนะทุกคนความกว้างหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดเซนนะแล้วก็ความลึกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบนะส่วนความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสาม อย่าลืมอย่าลืมหักตรงนี้ออกด้วยเด้อความหนาความหนาฝาไม่งั้นถ้าเราจะใส่ขวดหรืออะไรเนี่ยมันจะปิดไม่ลงนะ แล้วก็เท่าที่ทดสอบเนี่ยน้ำน้ำดื่ม หนึ่งจุดห้า ลิตรที่เพื่อนๆถามมาว่าแนวตั้งได้ไหมคือใส่ได้แนวตั้งสี่สิบลิตรนะ ต่อไปเราไปรุ่นหกสิบลิตรกันดีกว่า อ่ะตัวนี้สี่สิบลิตรนะเอ้ยไม่ใช่หกสิบลิตรนะทุกคนขนาดภายในจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้าเซน สี่สิบเก้าเซนนะทุกคนแล้วก็ส่วนความลึกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหก ความสูงจะอยู่ที่ สามสิบหกเหมือนกันเฮ้มันก็เหมือนกัน เดี๋ยวนะเมื่อกี้อย่างนี้เหรอ สามสิบหก เออประมาณเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็หักความหนาของฝาถังออกด้วยนะทุกคนตัวนี้เนี่ยหนึ่งกระสอบได้แบบหนึ่งกระสอบและก็ใส่ของ หนึ่งกระสอบได้หนึ่งกระสอบแล้วก็ใส่ของได้แบบนี้ แบบว่าเพื่อนๆถามมาเยอะเลยว่าแบบปัญหาคือใช้น้ำแข็งหนึ่งกระสอบเป็นร้านกาแฟหรือขายของอะไรก็ช่างหนึ่งกระสอบแต่จะใส่แบบไหนแอดมินก็แนะนำเลยว่าถ้าหนึ่งกระสอบพอดีคือสี่สิบลิตรถ้าหนึ่งกระสอบและจะแช่ของด้วยให้ไปหกสิบลิตรเลยนะทุกคนพิกัดของเราเนี่ยจะอยู่ด้านล่างจะมียี่สิบห้าลิตรสี่สิบลิตรหกสิบลิตรหนึ่งร้อยลิตรแล้วก็ สองร้อยลิตรก็จะกำลังเข้ามานะตอนนี้ของใกล้หมดแล้วกดติดตามไว้ก่อนก็ได้พิกัดด้านล่าง